Hello everyone สวัสดีค่ะทุกคน ทักทายจากซิดนีย์ประเทศออสเตรเลียนะคะ ช่วงนี้อากาศที่ซิดนีย์ดีมากๆเลยค่ะ แปมและคุณสามีนะคะ ก็เลยชวนกันออกไปเที่ยวข้างนอกค่ะ เพื่อหาประสบการณ์ใหม่ๆด้วยกัน ซึ่งสถานที่แห่งนี้นะคะ เราก็ยังไม่เคยไปกันทั้งคู่เลยนะคะ นั่นก็คืออุทยานแห่งชาติโบทานีเบย์ค่ะ ซึ่งอยู่ในเมือง La Perouse นะคะ แล้วก็อยู่ห่างจากใจกลางเมืองซิดนีย์ประมาณ 15 กิโลเท่านั้นเองค่ะ แล้วก็บรรยากาศดีมากๆ ถ้าเพื่อนๆมาเที่ยวซิดนีย์นะคะ ชอบบรรยากาศธรรมชาติแบบนี้เนาะ แปมก็แนะนำให้มาที่นี่เลยค่ะ รับรองประทับใจ และที่นี่นะคะก็ยังมีกิจกรรมให้เราทำเยอะแยะมากมายเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวแปมจะพาเพื่อนๆนะคะ เดินไปที่หาดคองวองค่ะ บรรยากาศก็เหมือนกับการเดินป่านะคะทุกคน และในระหว่างทางที่เดินนะคะ เราก็จะได้ยินเสียงนกร้องไปตามทางเนาะ แบบว่า feel good มาก เสียงทะเลคือดีมากๆเลยค่ะทุกคนแบบว่าฮิวใจแล้วก็ feel good มากเลยนะคะ เวลาได้ยินเสียงทะเลเนาะก็จะทำให้เราสดชื่นแล้วก็ผ่อนคลาย บรรยากาศที่หาดก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน และตรงนี้นะคะก็จะเป็นหอสังเกตการณ์แมคควารีค่ะ คือสวยมากๆเลยนะคะ แปมชอบมากเลยค่ะทุกคนเวลาได้ออกไปเที่ยวข้างนอกกับสามีแบบนี้นะคะ เราก็จะชอบไปเที่ยวในสถานที่ใหม่ ๆ ด้วยกันเนาะก็จะเป็นการสร้างประสบการณ์ใหม่ ๆ ด้วยกันนะคะ และอีกอย่างนะคะ แปมกับสามีจะชอบหากิจกรรมทำร่วมกันแบบนี้อยู่เสมอเลยค่ะทุกคน เพื่อเป็นการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างคู่ของเรานะคะ เพื่อที่จะทำให้ชีวิตคู่ของเราไม่น่าเบื่อค่ะ และตรงนั้นนะคะก็คือเกาะแบร์ค่ะทุกคนคือสวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวแปมจะพาเพื่อนๆนะคะ เดินข้ามสะพานไปด้วยกันค่ะ แปมก็อยากจะให้ทุกคนนะคะ ได้มาเที่ยวตรงนี้ด้วยกันมากๆเลย สะพานที่เราข้ามมานะคะ ทุกคนก็จะเป็นสะพานไม้ค่ะ ซึ่งมีอายุเก่าแก่มากๆเลยนะคะ แล้วก็ดูสวยงามน่าทึ่งมาก และตรงกลางของเกาะนะคะ ก็จะเป็นป้อมปราการค่ะทุกคน และข้างในนั้นนะคะเขาก็จะมีการจัดแสดง history ต่างๆนะคะ ของสมัยก่อนๆเนาะและอีกทั้งยังได้เป็นฉากแสดงภาพยนตร์ของเรื่อง Mission Impossible 2 ของพี่ทอมครูซด้วยนะคะทุกคน คือน่าตื่นตาตื่นใจมากเลยค่ะ แต่ที่จริงเขาก็จะมีไกด์นำเที่ยวนะคะทุกคนแต่เราจะต้องซื้อตั๋วล่วงหน้านะคะ ซึ่งตอนที่แปมมาเนาะเขาก็ยังไม่ได้เปิดค่ะ และโขดหินที่นี่นะคะ คือสวยมากๆเลยค่ะทุกคน ซึ่งเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ แบบว่าน่าทึ่งสุดๆเลย และวันที่แปมมานะคะ ก็คนค่อนข้างเยอะค่ะทุกคนแล้วก็มาเจอกลุ่มทัวร์ด้วยนะคะ และตรงนี้นะคะก็จะเป็นสะพานไม้ที่เราข้ามมาค่ะ คือสวยมากๆเลยนะคะ ยิ่งได้มาดูใกล้ๆนะคะ คือแบบโอ้โหน่าทึ่งสุดๆเลยค่ะทุกคน เพราะว่าเขาสร้างจากไม้ ล้วนๆ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมคอมเมนต์ไว้นะ แป๋มจะได้กลับไปเยี่ยมบ้านถูกค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย